10 เดือน 10นะครับเป็นช่วงโกยของราศีบางราศีนะครับซึ่งเป็นราศีของคุณหรือเปล่ามาฟังกันดีๆนะฮะบอกเลยว่า 10 เดือน 10เนี่ยเป็นช่วงของโชคดีโอกาสดีๆกำลังจะเข้ามานะฮะอาจจะบอกว่าแค่เลขสวยมันก็คงใช่นะแต่มันก็มีโอกาสดีๆโผล่เข้ามาด้วยเช่นกันมาเดี๋ยวมาดูกันดีกว่าก่อนที่จะรู้ฝากกดติดตามกันก่อนนะครับว่าราศีแรกเป็นราศีไหนราศีแรกนะครับได้แก่ชาวราศีมีนนั่นเองนะฮะราศีมีนเนี่ยช่วง 10 เดือน 10 เป็นต้นไปเนี่ยนะครับกำลังจะเป็นช่วงของการผลัดเปลี่ยนสิ่งต่างๆอะไรที่มันติดขัดจะเบาบางลงนะครับต่อมานะครับราศีที่2นั่นเองนะฮะราศีที่2ได้แก่ชาวราศีกรกฎกรกฎเนี่ยหลังจากที่เจอปัญหานะครับเรื่องคนที่โผล่เข้ามาต่างๆตอนนี้เรื่องคนจะดีขึ้นนะไอ้เรื่องปัญหาถูกโกงก็จะคลี่คลายนะครับใครที่ติดขัดตรงนี้อยู่ก็จะดีขึ้นแน่นอนนะฮะราศีที่3นะครับได้แก่ชาวราศีตุลนะฮะราศีตุลเนี่ยจะได้ในเรื่องของโชคโอกาสนะครับช่วงนี้ที่ติดที่รู้สึกว่าเฮ้ยทำไมมันยากจังมันไม่ได้ง่ายเหมือนเมื่อก่อนตอนนี้จะเริ่มค่อยๆเบาลงนะฮะและก่อนหน้าที่เป็นราศีสุดท้ายนะครับมีเทคนิคนะฮะสำหรับใครที่ฟังคลิปนี้อยู่นะผมอยากให้แนะนำนะลองเอาน้ำมนต์นะฮะนะมาราดตัวนะครับแล้วเอาน้ำตรงนั้นที่ล้างถ้าเหลือนะครับเอามาราดหน้าบ้านแล้วบอกให้ขอให้สิ่งที่ไม่ดีมันออกไปนะครับจะช่วยทำให้อะไรอะไรที่ชีวิตติดขัดอยู่เบาบางลงได้และราศีสุดท้ายนะครับนั่นก็คือชาวราศีเมถุนนั่นเองชาวราศีเมถุนเนี่ยจะได้เรื่องของความรักเข้ามาแล้วก็จะได้เงินมาด้วยเพราะฉะนั้นเนี่ยโชคดี4ราศีหลังจาก10 เดือน 10 แน่นอนครับเฮงไม่เฮงคอมเมนต์กันด้วยนะครับ